สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู
ชื่อก็ช่าง
ชาแนล นะคะ เราก็เอา
แล้วลูกว่าเล็กอินเตอร์
อัปเดต อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ช่างพงก็ขึ้นไป
แล้วก็พูดกันไปสนุกสนุกนะเพราะว่าวันนี้ฝนตก
เชื่อมแล้วนะคะ หลังจากที่ตัดเหล็กเป๊ะเวอร์เลยนะ
จ้างก็คนเดียว
นี่นี่นี่
คะ
โอ้หนูอยากเป็น
นี่
อ่ะเร็ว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 มากินมากิน
ไปเลยแล้วแต่อยากเป็น
มากิน
โอ้ปู่พองอยู่คนเดียวเหรอทางโน้น
จ้าพวกหนูบอกปู่อยู่ว่ามาถ่ายคลิป
โอ้ให้เราอยู่โลด
ปู่บอกไปเลย ไม่ต้องห่วงปู่หรอก
ปู่ก็จะ
อืม
นั่งเรื่องอะไร
ปู่ก็จะนั่งดูแลให้ทางนู้น
อืม ใช่
เอาเอาไปแบ่งมาให้แม่หน่อยเด้อ
โคตรพ่อว่าแบงค์มันเอาไว้ให้คุณคอยใส่เลย
โอ้ยว่าสิเนาะ
ให้มาต่อย
จ้าแล้วพี่แอน
นี่นี่นี่
อร่อย
มันก็ดีเลยเมื่อมันก็เจ็บปุ๊บมันอื่นหลายคนชาติ
โอ้
โอ้ยห้องนอน
นอนนั่งไปพ่อ
เข้าใจเลยเลิกเลิกเลิกแล้วมันเจ็บมันซะ
<laughs> นอนนั่งไปบอก
ไหนเอากะหรี่มากินหน่อยชี้
โอ้
นี่
สักอัน
อยู่เนอะ
มันไม่ได้อารมณ์
โอ
โอ้ย
้
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ
พูดยังไม่จบ
กะดีปั๊บ
แต่อร่อยจริงๆนะเขาออกเค็มๆนิดนึง
อืม
อ๋อ
สงสัยแทนเจ
โอ้ยกินสามอันก็อิ่มแทนข้าวแล้วละ
แทนเจได้แล้วเนี่ย
ว่าคอยกินก้อนเดียวนะก็ยังอิ่มละขนมมันน่ะ
ไม่ มันใส่กระเทียม
เอาของผู้ใดเหลือก้อนเนี่ยเอาไว้ให้หมด
กินบ่ได้ซื้อมาให้ทุกคนกินน่ะละ
ไปกินขนมก้อนอิ่มเลย
บ่ได้ซื้อกินเองนั่นน่ะ
ไป
มันมีกระเทียม
อาจารย์พงกินแล้วบอก
แล้ว
อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉย
อยากเต็มตูดเลยวันนี้
นั่งอยู่เฉยๆฝนมาแล้ว
แล้วถ้ากินเขา
เอาแล้ว
นั่งอยู่
<laughs> จังผม อาเบะบอกว่า <laughs>
โอ้หมอสำหรับจ้างมันอย่างนี้
อันนี้คณราเมียนคณราเท่านู้น
เออหน้ากากมันอันนั้นนะ
คงยม
นี่
แมงคำมันเนี่ยหาก็ใช้
น้องโยโตนา
มองอยู่ตัวเรียนคือกลางคุย
ใช้ส่งเธอแล้วมันเจ้ามันถือไว้ที่เลย
เอ
แต่บางคันมันออกมานำอยู่
ก็เคยโจลเปียนาเปียน้อยเนาะ
มันเวียเมนจอนูเวียระเบิกหมดเนาะนูเคยดอกเคยเนาะ
ก็แต่น่ะซื้อ มันเจ็บตา
อารังเด่นเนาะ
อื
ไปเอฟซีละ
มเขาเรียกว่าวอลเปเปอร์
ก็แต่งน่ะซื้อ
ติงประมาณ
นูน
ความคัก
อู้
อู
มาแล
้
อืม้
ฟ้าร้อง
ว ว้าว นี่นะคะก็ทำงานแข่งกับ ก้อนเมฆนะคะเวลาฝนก็ใกล้จะมาแล้วช่างพงก็รีบทำงานแข่งกับเวลาเลยนะคะ
อืม มานะคะมาอัปเดต
ยายเฮ็ดชุดนั่นชาวไทยเนาะ
แอน
ชาวเทวดา
เอาเอาฟืนคนมันสบานถ่ายคลิปคนบานจะไลฟ์สดคือมันสบานตาม
อืม
ต้องให้แบบ
ตอนนี้ก็กำลัง
ต้องถ่ายคลิป
อื้อฮือ เราก็แสบตาเหมือนกัน
เมฆว่าแล้ว บอกว่ามาให้เมฆเบิ่ง มาให้เมฆเบิ่งเนี่ยมันนะมันตัดฟาดตัดฟาดอยู่
ตอนนี้นะคะผู้ช่วยก็คือพ่อฟื้นนะคะ
อืม
ผู้ช่วยอันดับหนึ่งนะคะ ทำบ้านพี่แอนเสร็จ ก็จะทำบ้านพ่อฟื้น
<chuckles> รู้สึกว่าพ่อฟื้นจะสนใจเหล็กมากเลยนะคะ
<laughs> อันนี้แหละมันมั่นคงพ่อเอาแบบนี้แหละ
เอาดูมันมั่นคงเรามองดูไกลๆมันเนี่ย
มีเอฟ
จ้ามันแน่นน่ะ
ซี ท่านหนึ่ง
อืม
เอฟ ซี ท่านหนึ่งเม้นมา
อย่าง
เออ
ว่าทำบ้านแอนอ่ะ
เออ
ทำไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยสามเดือนก็ไม่เสร็จ
อืม
อ๋อ
อืม สามเดือนก็ไม่เป็นไร เพราะเราอยู่ที่นั่นจนถึงเดือนปีหน้า
มามา มามาไอ้ไอ้คนที่เม้นนะมามามา มาทำให้ดูหน่อยมา
<laughs>
มา
เอาแล้วช่างพงเดือด
จัดการเลยช่างพง
อยากเจอมากเลยมา
นี่ ช่างพงทนไม่ไหว
เออ
เออ
แล้ว
ให้คุณทำคน
<laughs>
นี่นะ
เดียวนะมามา
อืม
เออ <laughs>
เออ คุณอยากเก่งแต่แต่คอมเมนต์นะ
เออ
เออมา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 
นี่
เออ อยากเจอ
เขา
เออ
มากเลย
เขาไม่คิด้เขาไม่คิดเลยว่าเราต้อง
ใช่แล วนะคะ อืม
ถ่ายคลิปด้วยทำงานไปด้วยเพราะว่าเราก็เอาปากเอาท้องมา
ใช่ค่ะอืม ไม่เจ้าของบ้านไม่ได้รีบร้อนเลยนะ <laughs>
ไม่ คือแม่มาต่อย มันก็ต้องอาศัยทุนด้วยไง
ใช่
อืม
ถ้าสมมุติว่าเนี่ยเงินเดือนพี่แอนออกไปแล้วพี่แอนซื้อประตูซื้ออะไรมาเรียบร้อยละ
อืม ใช่
เมื่อหมด
หมด
พี่แอนก็ต้องหยุดก่อน
ต้องหยุดก่อน <laughs>
ค่ะ ใช่
ถ้าสมมุติว่าทำบ้านเสร็จแล้วเอาพี่แอนย้ายของเข้ามาอยู่
อา
ไม่มีห้องน้ำพี่แอนก็ต้องไปใช้ห้องน้ำส่วนกลาง
เออ ถูกต้อง มันก็ไม่สะดวกอีก
ใช่
<chuckles>
มันทำตามงบที่เรามีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่อยๆทำไป
ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ
อืม
ก็พวกเราก็ทำไป ค่อย ๆ ทำไปค่ะนะคะ นู่น กว่าจะนู่น ปีหน้านู่นน่ะค่ะ <chuckles>
ทำบ้านหนู
แต่คิดว่า
ทำแต่คลิปถ่ายคลิปไปด้วยสามเดือนก็ไม่เสร็จ
เอ่อ อืม แสดงว่า เอฟ ซี ไม่ได้เข้าใจเลย <chuckles>
กาพฤศจิกาท่านว่าโอ้ยสามเดือนเลย
อืม
หน้า
ขึ้นบ้านปีใหม่พอดีนะพ่อ
<laughs> ไม่ หนูอยู่บ้านนั้นจนถึงเมษาปีหน้า <chuckles>
สิบเดือน รีบไปทำไม
ยังไงก็เสร็จก่อนอยู่แล้ว เชื่อเถอะ <chuckles>
โอ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
้
ก็ฝากด้วยนะคะนะคะ
คือไม่ใช่ไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะคะไม่ใช่ช่าง
แต่แต่ปีปรึ ปรึ
สวัสดีค่ะ
ที่เราจ้างเนาะ
แต่ปีปรึประมาณคลิปมารวย
<chuckles>
โอ้นะคะ ที่เราร่วมแรงร่วมใจ
ในคลิปเหมือนเดิม
อืม
ช่วยกันทำเนาะ ทำได้วันละแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น
แมนแล้ว
เราก็ พักนะคะ เราไม่ได้ทำแข่งกับเวลาเราไม่ได้รับเหมาเนาะ เราก็ทำไปด้วยเล่นไปด้วยสนุกสนานเฮฮากันไปนะคะ
อืม
เห็นไหมเจ้าของบ้านก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ เอฟ ซี
ใช่เจ้าเจ้าของบ้านอยากให้ทำไปเรื่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะถามว่าไอ้คนที่พูดเนาะมันอะไรมันเสร็จสักอย่างหรือยังหรือเปล่า
ๆ
เออเคยทำอะไรเสร็จหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
เออ มา
ระวังระวัง
มาทำแข่งแข่งกันนี่
คนทำไม่พูด
คนพูดมาสิ
อืม
คนพูด
โอ้
ลมวอยวอยมาปีนี้น่าจะหนาวหนาวกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า
อย่าเลยนะ
แล้วก็หนาวนานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเราต้องมารอลุ้นกันเนาะเพราะว่าอย่างวันนี้หนาวแล้ว
อืม
ดีนะที่เอาผ้าน้อยมาด้วย
เรามีประตูเข้าแล้วนะครับ
พี่แอนมีประตูเข้าแล้วมาตาม
ฮะ
ปลอดภัยแล้ว
<laughs>
ปลอดภัยจริงๆได้ค่ะมีประตูแล้วเนาะพ่อเนาะ
อา
เข้าตามตอก
มีประตู
เข้าตามตอกออกตามประตู
ตามประตู พอใครจะเข้ามาปุ๊บ
เข้าตามตอก
ต้องเข้าประตูก่อน
ใช่
อย่า อย่าปีนหน้าต่างนะ มันมีลูกกรง
ถูกมันเข้าไม่ได
อ้ย่างงี้โล่งเข้าไม่ได้นะ บอกว่าคุณผิดกฎ คุณต้องเข้าประตู
นี่ ก็มีแฟน
โอ้ยหนาวเลยเด้นี่ ต้องไปหาผ้าแล้ว นี่นะคะทางซ้ายมือนะ
สองลุก
อืม
ไอ้จะปัก
<laughs>
เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องรอเนาะรอลุงแล้วก็พากัน ไปซื้อพี่แอนไปซื้อสมาร์ทบอร์ดมาเนาะ
ฮะ
แล้วก็ใส่ฝ้าเนาะโอ้ใส่ฝ้าว่ะใส่
จ้ะ ใช่ๆ
ผนัง
อ๋อ แผ่นนี้เขาเรียกสมาร์ตบอร์ดเหรอ?
ค่ะ
เดี๋ยวถักเสร็จก่อนนะ
จ้า
ถักเสร็จแล้ว แล้วก็สั่งมาทีเดียวเลย
พอดีลุงมาด้วยแหละ เพราะว่าลุงบอกว่าเย็นนี้ลุงก็กลับมาแล้ว
เออ เพราะว่าป้า ล ป้าก็ต้องดูว่าจะต้องซื้ออะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่ใช้ฝ้าน่ะนะ อืม อู้ ดู
โอ้
อืม
ลมมันฝน
โอ้มันไม่มาหาเรามันไปแล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin
มันไปแล้วครับมันไม่มาหาเรา
ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ